สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ดูคลิป คอมเมนต์ทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจเจ 598 Channel ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ก็มาพูดต่อคลิปที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับการค้นพบวัตถุโบราณเนาะ ก็คือพระพุทธรูป อุ้ย ต่างๆมากมายนะคะ ที่ สปป.ลาว เพื่อนบ้านเรานะคะ เนาะ ก็คือพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงกันนั่นแหละค่ะเนาะ ก็เหมือนที่ มายเลิฟ เจ บอกนะคะ สมัยก่อนเนาะนะคะ ทางฝั่งลาวนะคะ พี่น้องไทยเราก็อยู่ตรงนั้นเนาะ สมัยก่อนนะคะ เป็นไทยด้วยกันนั่นแหละค่ะเนาะ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นคนไทยอยู่อาศัยสมัยก่อนโน้น ก่อนที่เราจะเสียเมืองเหล่านั้นไปเนาะนะคะ ก็คือนะคะ ก่อนที่จะถูกเป็นเมืองขึ้นนะคะ ของต่างชาตินั่นแหละเนาะ เราก็คือพี่น้องกันนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ อันนี้ มายเลิฟ เจเจ ก็เลยจะมาย้อนนะคะ พูด เพราะว่าเราก็ได้ไปฟังเนาะ บางทีก็ดราม่าเกิดขึ้นมากมายเกี่ยวกับการค้นพบพระพุทธรูปนี่แหละค่ะเนาะ บางคนก็บอกว่าของใหม่ของเก่าก็ว่ากันไปนะคะ ก็คือในส่วนตัวเนาะนะคะ ก็คือขอแสดงความยินดีด้วยแหละค่ะ ไม่ว่าเราจะค้นพบใหม่หรือเก่า สันนิษฐานนะคะ ก็คือให้เรารอดูกันนะคะเนาะทุกคน เพราะว่าแต่ในส่วนตัว มายเลิฟ เจ ก็เชื่อเนาะนะคะ ว่าเป็นของเก่า เพราะว่าเขาจะไปขุดสร้างอะไรสักอย่างเกิดขึ้น แต่ไปขุดแล้วเจอพระพุทธรูป แล้วก็ทยอยเจอ ทยอยเจอ แล้วขนขึ้น ขนขึ้น คือถ้าปัจจุบันใครไปฝังไว้ มันคงไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ก็คือยิ่งขุดยิ่งเจอ ยิ่งค้นยิ่งเจอนะคะ เป็นเหมือนวัดวัดหนึ่งอะที่อยู่จมอยู่ใต้แม่น้ำว่างั้นเถอะค่ะเนาะ พออยู่จมอยู่ใต้แม่น้ำ ขุดทีไรมันก็มีวัตถุต่างๆเกิดขึ้นมาให้เราเห็นเนาะ พระพุทธรูปองค์เล็กองค์น้อยองค์ใหญ่นะคะ ก็คือต่างมากมายเนี่ย มายเลิฟ เจ เลยเห็นแล้ว แล้วพระพุทธรูปแต่ละรูปนะคะ แต่ละองค์ที่ขึ้นมาน่ะ สวยสดงดงามค่ะ ดูแล้วสบายตานะคะ ก็คือเราไม่รู้หรอกค่ะว่าจะอายุเท่าไหร่เนาะนะคะ เพราะว่าเรามองผ่านๆจากข้างนอกเข้าไป แต่คนที่เข้าไปสัมผัสน่ะ เขาไปเห็นเขาไปอะไร อย่างอาจารย์เฉลิมชัยนะคะ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านเนาะ ท่านก็ไปตั้งแต่ สองวันก่อนนี้แล้วมั้งเนาะนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ท่านก็ไปดูที่หน้างานเลยนะคะว่า แล้วก็ท่านได้บริจาคนะคะ เงินช่วยในการค้นหาต่อนั่นแหละค่ะ ก็คือ 6 ล้านกีบนะคะ ท่านก็บริจาคไปเนาะเป็นจำนวนเงิน 6 ล้านกีบนะคะ แต่ว่าถ้าแปลเป็นเงินไทยแล้ว เปลี่ยนเป็นเงินไทยนี่เท่าไหร่มายเลิฟเจไม่รู้นะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับท่านด้วยแล้วกันนะคะ นั่นแหละค่ะ ท่านก็ยังออกมายืนยันเลยนะคะ ว่าเป็นวัตถุสมัยโบราณนั่นแหละนะคะ ก็คงนะคะ เราก็คงจะได้รู้ในอนาคตนั่นแหละว่านะคะ เป็นอายุเท่าไหร่เนาะแต่ว่าคนที่เขาไปเจอเขาก็มาบอกนะคะ ว่าพระพุทธรูปสร้างเมื่อปีนะคะ 1871 นะคะ อันนี้ก็คือตามที่เราได้รับข่าวมานะคะ ก็คือสร้างขึ้นปี 1871 นะคะ แล้วก็ในปี 2303 นี้ ก็คือพระเจ้าปยานะคะ ครองเมืองอยู่นะคะ ครองเมืองแล้วก็เป็นเมืองเซียงก่อนเชียงแสนแตกนะคะ เพราะว่าตรงนั้นสันนิษฐานว่าเป็นเมืองนะคะเชียงแสนที่หายสาบสูญไปที่ไม่มีมาในประวัติทุกวันนี้ก็คือก่อนล่มสลายก่อนแตกนะคะ เพราะว่าเมืองเชียงแสนนี้แตกในปี 2347 นะคะ ที่คนเขาเรียกอะไรผู้ครองเมืองนะคะ ในครองเมืองเชียงแสนในตอนนั้นก็คือเจ้าสินประยานะคะเนาะอันนี้คือมายเลิฟเจฟังในข้อมูลมานะคะ ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะก็คือครองเมือง 44 ปีก่อนแตกนะคะเนาะนะคะ ก็คือในหลังฐานพระเขาจะสลักนะคะ เป็นภาษาลาวนะ หรือมายเลิฟเจดูก็เหมือนภาษาลาวที่เขาเขียนกันแหละแต่ว่าเราอ่านไม่ออกเนาะนะคะมายเลิฟเจก็อ่านไม่ค่อยออกนะคะ ทุกคนก็ลงแคปในแล้วก็ไปลงในTikTok อยู่นะคะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังใน YouTube เนาะเพราะว่าเราไปดูมานะคะ ก็คือประมาณนะคะ500-600 ปีนู่นแหละมั้งเนาะนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าอะไรนะสลักหลังในฐานนะคะ ในฐานพระพุทธรูปนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็กำลังแกะรอยอยู่ว่าปีไหนปีไหนบ้างนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้เราก็ยินดีขอแสดงความยินดีนะคะปลาบปลื้มใจแทนคนลาวนะคะ ทุกคนเนาะยังไงลาวประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็คือนับถือศาสนาพุทธเหมือนกันนะคะ แล้วไปขุดค้นพบนะคะ วัตถุโบราณที่เป็นพระพุทธรูปเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่านะคะ เป็นความยินดีปรีดาและก็เป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองของเขาในอนาคตข้างหน้าค่ะเนาะถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เราจะได้นะคะ บางทีเราได้รับข่าวสารว่านะคะประเทศลาวเป็นอะไรนะ มันมีหลายอย่างเนาะอันนั้นในการบริหารบ้านเมืองก็ปล่อยเป็นไปตามประเทศใครประเทศมันว่างั้นเถอะค่ะเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรา ก็ห่วงแล้วก็ให้กำลังใจเสมอนะคะ เพราะว่าเป็นพี่น้องกันเนาะพี่น้อง แล้ว ไม่รู้นะ มายเลิฟเจก็เชื่อ ว่าอาจจะมีบรรพบุรุษเราคนใดคนหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำคนละฝั่งกันนะคะ เป็นพี่น้องกัน แล้วก็ย้ายมา ก็คือ แต่งงานไปอยู่บ้านโน้นบ้านนี้แยกย้ายกันอยู่นะคะ แต่พอวันที่เขาเรียกอะไร มีการ รุกรานของ ล่า อาณานิคมน่ะ แล้วก็เลยตกไปเป็นเมืองขึ้นของเขา แล้วฝั่งที่อยู่ฝั่งโขงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ก็กลายเป็นประเทศไทย กลายเป็นคนไทย แล้วฝั่งที่คนไทยที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งที่ฝั่งลาวนะ ก็เลยต้องยอมตัดออกไปนะคะ เพื่อรักษาดินแดนอีกฝั่งหนึ่งไว้นั่นแหละค่ะ มันก็คือ เราก็ไม่รู้ว่าอดีตชาติของบรรพบุรุษเราเนี่ย อาจจะ อยู่ร่วมกันนะคะเนาะ มายเลิฟเจคิดอย่างนั้นนะคะ ก็เลย ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ ก็ได้ให้เขาเรียกอะไร บำรุนะคะ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาสืบต่อไปนั่นแหละค่ะ <laughs> มายเลิฟเจก็พูดไม่ถูกเนาะก็คือเราแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ แสดงความยินดีแม้แต่บ้านเราที่มีข่าวเหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะ ไปเก็บเห็ดแล้วเจอการสลักใน สลักพระแม่ธรณีเนาะนะคะ ที่โขดหินน่ะ เรายังตีความไปเลยว่าอุ๊ยอายุน่าจะแก่ นะคะ แต่ยังสวยสดงดงามสมบูรณ์ บริบูรณ์อะไรพวกนี้เราก็ยังดีอกดีใจกันน่ะ ว่าเราไปค้นพบพระพุทธรูปที่โดนแกะสลักอยู่ ในเขาใช่ไหมคะ แต่พิสูจน์ขึ้นมาแล้วอ้าว20 กว่าปีก่อนนะคะ แค่20 กว่าปีก่อนเรายังดีใจล่วงหน้าเลย แล้วทำไมประเทศเพื่อนบ้านเราที่เขาเจอ สมบัติเก่ามากมายเนี่ย ที่เขาไปขุดเจอทำไมเขาจะไม่ดีใจล่ะใช่ไหมคะทุกคนเนาะเราก็ควรดีใจกับเขาค่ะทุกคนเนาะยังไงก็เพื่อนบ้านกันพี่น้องกันเนาะคลิปนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เกี่ยวกับที่เราไปติดตามข่าวมาเนาะ ก็แสดงความยินดีเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราก็จะมาคุยข่าวสารนะคะ เดี๋ยว มายเลิฟเจไปดูก่อนเนาะว่าวันนี้มีใครพูดอะไรบ้างเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน ใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกๆประการนั่นแหละค่ะเนาะสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ คิดบวกพลังบวกไว้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ